ครับก็สวัสดีวันที่ 27 มกราคม 2567 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันมั่งไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้ก็เป็นช่วงพักร้อนๆของฉันนะก็พอดี FC นะอาจารย์โอนะครับซึ่งก็เมื่อก่อนนี้ก็เป็น FC นะผู้รักรถไฟนะแล้วก็รู้จักตามเฟซตอนนี้ก็มาเป็นพี่เป็นน้องแล้วนะเขาก็มาเยี่ยมมาเยือนเราก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยมีอะไรกินก็เอาขนมานะนี่ก็เราก็อยู่กันที่ จังหวัดอ่างทองจังหวัดอ่างทองโพทองจังหวัดอ่างทองของเรานี่เองนะไม่ใช่เมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นอ่างทองนี่เป็นเมืองที่มีวัดโอ้โหวัดเยอะมากเลยครับผมนะใครจะมาเที่ยวก็มาเลยนะโดยเฉพาะวัดม่วงนะวัดม่วงแล้วก็วัดอะไรหลายๆวัดนะครับผมนะ <laughs> มาครับผมนะใครว่างก็เชิญเข้ามานะครับผมนะของเราก็มีอะไรเราก็เอามาต้อนรับแขกเท่าที่มีนะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะ <laughs> นะอาจารย์นี่เขาก็เป็นอาจารย์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะการท่องเที่ยวพวกโรงแรมแล้วเขาก็ผ่านโรงแรม5 ดวง 5 ดาวมานะ ผ่านมาเหนือจดใต้ไปผ่านประเทศนู้นประเทศนี้มา70 กว่าประเทศนะพวกแกก็ผ่านนักเรียน เกี่ยวกับการเดินเรือนะครับนะไม่รู้คิดยังไงจับพลัดจับผลูมาคบกับฉันมารู้จักกับฉันนะ
กินข้าวเลยนะ
นะ
จ้ะ
ปกติแกจะเป็นคนรู้จักคนใหญ่คนโตระดับประเทศระดับจังหวัดอะไรนะ สงสัยจะผิดพลาดประการใดนะมาคบกับฉันเนี่ย <laughs> นะฉันก็เลยต้องนี่มาดูนี่ฝีมือในนี่เวลานี้แต่ส่วนนี้เป็นไอ้นี่นะครับผมนะเป็นไส้อั่วของจังหวัดลำพูน FC ก็ให้มาแล้วก็ขอบคุณมากครับอร่อยมากเลยนะครับผมนะ ก็พอดีก็เอามาต้อนรับแขกไปในตัวเลยนะครับผมนะก็จะได้แนะนำเลยนะครับไส้อั่วลำพูนเจ้านะครับผมนะไส้อั่วลำพูนเจ้านะก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมนะตะล่อมตะล่อมให้เกิดความหอมนะค่อยๆเพราะจะใช้ไฟแรงไม่ได้นะค่อยๆให้เขาเกิดความสุขนะค่อยๆสุกไปนะครับผม แล้วก็มีหมูมีเนื้อนะครับผมเท่าที่เราจะหามาได้เนาะแขกมาแขกไปใครมาเราก็ต้องเงี้ยแล้วก็มีส้มตำไม่รู้แกจะกินได้หรือเปล่าเพราะแก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หมูตำไก่
เคยผ่าน โรงแรมมาเนี่ยมาเจอเราเข้าไปที่ไหนได้เราใส่คาถาด้วยอากาชาหากาชาย
น่ากินว่ะ
มาอยู่ไม่ได้ต้องร้องไห้มาหานะโมพุทธายะนี่เป็นไงนะนี่ก็คือตำไทยเป็นไงเป็นไงมีปลาช่อนปลากงปลาเกลือด้วยกินได้ไหมล่ะนะ
เฮ้ย ทำ
กินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับผมนะ ในส่วนนี้เราก็ทำห้องทำหับเรียบร้อยนะติดแอร์นะครับผมเป็นไงพูดให้ดีดีอาจารย์
เป็นไงอาจารย์เป็นไง สุดยอดเลยนะ 5 ดาวสู้ไหวไหมเนี่ย
นะก็ถามเขานะครับผมถามอาจารย์เคยผ่านโรงแรม5 ดาวมานะมากินฝีมือชาวบ้านเป็นยังไงบ้างละนะสุดท้ายนี้นะครับผม
พอไหมเอาอีกหวีไหม เอาอีกเครือไหม
มาเที่ยวบ้านเรากลับไปก็ต้องเอากล้วยไป1 เครือนะครับผมนะเอาหัวปีไปด้วยนะครับผมนะเที่ยวบ้านเราให้สบายใจกลับไปเอากล้วยกลับไปด้วย <laughs> เพราะเรามีแต่กล้วยนี่ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะว่าวันนี้แกได้มาทงมาเที่ยวมาเยี่ยมมาเยือนนะครับผมก็ขับรถขับลากลับบ้านดีๆนะ FC ท่านใดที่จะมาทงมาเที่ยวก็ทักมาได้นะทักมาได้นะห้องหับนะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะแต่ตอนนี้ฉันขอนอนก่อนละนอนเมื่อคืนล่อไปหนักหน่อย <laughs> นะเดินทางปลอดภัยนะครับอาจารย์เป็นไงบ้านฉันนะ เข้ามาดีๆหน่อยระวังตกแม่น้ำนะครับผมแล้วก็ผมมาเจอกันใหม่ครับผมรักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม